สวัสดีค่ะ วันนี้ก็นี่ค่ะเพื่อนๆ เอาเมนูขนมจีนน้ำยาป่ามาฝากนะคะ น้ำยาป่า น้ำยาไก่นะคะ ลูกชิ้นไก่ น่องไก่นะคะ แต่ว่าใส่ทูน่าลงไปด้วยนะคะ นี่ค่ะทุกคนพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ นี่เห็นไหม นี่ค่ะ เราก็ทำออกมาเป็นถาดๆกินได้เลยนะคะ อันนี้จะใครที่กระเพาะใหญ่หน่อยก็รับประทานคนเดียวได้เลยสำหรับถาดนี้นะคะ นี่ก็เป็นนี่ค่ะ น้ำยาที่เราตักออกมาแล้วนะคะ พร้อมเสิร์ฟนะคะ นี่ก็เป็นขนมจีนค่ะทุกคนนี่ แล้วนี่ก็เป็นผักกับแกล้มนะคะ นี่ก็เป็นกะหล่ำเป็นผักกาด แล้วก็เป็นนี่ค่ะ เป็นแรดิชนะคะ มีแตงกวา แล้วก็กะหล่ำพวงต้มด้วยนะคะ มีอะไรเราก็กินไปนะคะ มีอะไรผักอะไรเราก็กินได้ทุกอย่างค่ะทุกคนแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะคะ นี่ค่ะ วันนี้มากินขนมจีนน้ำยาป่าไก่กันนะคะ มีลูกชิ้นไก่ด้วย อร่อยอร่อยค่ะ